เมื่อวันที่ 15 พย. 2567 เวลา 15.00 น. นายชาคริต ชุมจันทร์ ผู้บังคับกองร้อย อส.อำเภอดอนตาลที่ 5 ได้นำกำลังปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ปกครอง สมาชิก อส. พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าหมี เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าหมี เกษตรอำเภอดอนตาล สาธารณสุขอำเภอดอนตาล ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ประมงอำเภอดอนตาล คุณครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ตำบลเหล่าหมี ประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาลงแขกเกี่ยวข้าว เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวนาไทย และสร้างมวลชนสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐและประชาชน บรรยากาศเป็นไปด้วยความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน ณ แปลงนา นางคำไป่ อุทธศรี บ้านโคกสว่าง ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร